สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะมาทำอาหารเช้าแบบง่ายๆกันนะคะ คือเมนูนี้เนี่ย บอกตรงๆว่าบอกชื่อเมนูไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะคะ ว่าจะตั้งชื่อเมนูนี้ว่าอะไรดีนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือจะเป็นกระทะแบนนะคะ แล้วก็ตะหลิวนะคะ ส่วนวัตถุดิบในวันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่แค่3อย่างหลักๆนะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นตัวขนมปัง ขนมปังเป็นแบบหนานะคะ จะเป็นขนมปังแบบนี้นะคะ ที่เราใช้ก็คือจะเป็นของยี่ห้อ Farmhouse Royal นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่ได้ใช้ Farmhouse จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ขนมปังให้มีความหนานิดนึง ต่อวัตถุดิบชิ้นที่2นี่ก็คือไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีเนยนะคะ เราจะเจาะรูตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เพราะว่าตรงรูนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไก่นะคะ ตอกแล้วก็ใส่เข้าไป ในรูสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ ก็จะเหลือรูแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตอกไข่นะคะ ลงในตรงกลางของรูนี้ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราตอกไข่ลงไปเลยเนี่ย เดี๋ยวไข่มันอาจจะแตกได้ เราก็จะตอกไข่ไก่ใส่ชามไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อบางทีคนทานเขาก็ถ้าใครอยากจะทานเค็มกว่านี้ หรือว่าอยากจะใส่ซอสอะไรก็ไปปรุงเพิ่มต่อได้ ให้กระทะมันมีความไม่ต้องร้อนมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเนยมันจะละลายเร็ว เราก็เอาเนยลง พอเอาเนยลงปุ๊บเราก็เอาขนมปังลงเลยนะคะ อันนี้ใช้ไฟกลางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขนมถ้าเราใช้ไฟแรงขนมปังอาจจะไหม้ได้ พอเราขนมปังลงปุ๊บเนี่ย เราก็เอาไข่นะคะ เมื่อกี้ที่ตอกไว้ ค่ะ เทไปตรงกลางตรงนี้นะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านไข่นะคะ ให้ไข่อีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ไข่แดงเนี่ยลงไปอยู่ด้านล่าง ให้ไข่ด้านหน้าเนี่ยมันมีความสุกนิดนึง แต่เราจะทำเนี่ยก็คือเราจะไข่แดงข้างในจะยังไม่สุกดีนะคะ จะเป็นเหมือนยางมะตูม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบไข่แบบไข่แดงสุกๆ เราก็ใช้เวลานานนิดนึง เราก็ดูนะคะ เวลากลับไข่นี่อาจจะยากนิดนึงนะคะ เราอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ไม่งั้นไข่มันจะแตกได้ ด้านนี้ก็จะมีความเกรียมสวยนิดนึงนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเหมาะสมหรือยัง ก็คือเราก็พยายามจับดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขนมปังมันขยับยากอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันยังไม่สุก มันยังไม่เคยสุกดีพอ เราต้องพยายามแบบให้มันร่อนออกจากกระทะเองอ่ะ เนี่ยพอมันนิ่มนะมันจะร่อนออกมา เดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน ไข่ขาวนะคะ ก็คือจะสุกนะคะ ทั่วตรงนี้ แต่ว่าไข่แดงเนี่ย มันจะเยิ้มๆเป็นน้ำ นี่เดี๋ยวเราแง้มให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าไข่แดงข้างในยังเป็นยางมะตูมอยู่
ยังเหลวอยู่อ่ะ
ยังเหลวอยู่เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบไข่สุกเลยนะคะ ก็คือวางให้นานขึ้นนะคะ
เพิ่มเวลาเข้าไป
เพิ่มเวลาเข้าไปจนเราถ้าเกิดไข่สุกเนี่ยมันจะง่าย เราก็สามารถแบบพลิกดูได้ว่าไข่มันสุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกเราก็กลับด้านไข่นะคะ ให้ไข่แดงติดกับกระทะข้างล่างนะคะ มันก็จะสุก ไข่หลุด อันนี้ไข่แดงหลุดนะคะ แต่ว่าก็
ไม่แตก
ไม่แตก
สามารถกู้กลับมาได้ นี่แหละครับออกมา ได้3เลเวลเลย
นี่ เราจะเรียกเมนูนี้ว่าอะไรดีนะทำมาหลายครั้งแล้วแต่เราก็ยังเรียกไม่ถูกนะ ขนมปังไข่ พระอาทิตย์ไข่พระอาทิตย์ ขนมปังไข่ดาว ขนมปังไข่เจียว อันนี้เราจะมี3แบบทำออกมาเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดก็คืออันตรงกลางนะคะ ออกมาแบบสวยงาม ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ไข่มันหลุดนะคะ แต่ยังดีว่าไข่แดงมันยังไม่ได้แตกออกมา มันก็เลย ยังมีความเป็นยางมะตูมอยู่นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้นี่คือไข่แดงแตกนะคะ แล้วก็ นานไปนิดนึงมันก็เลยไข่แดงมันก็เลยจะกลายเป็นไข่แดงสุกไปนะคะ
อ๋อหรือไม่บางทีก็เห็นเคยได้ยินเขาเรียกกันขนมปังไข่สวรรค์
เออเนาะขนมปังไข่สวรรค์
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะทานคู่กับไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวจัดจานเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามันดูกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูอาหารเช้าง่าย ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตั้งชื่อนะคะ ว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นชื่ออะไรดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ มีเมนูอะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ยยังไงเดี๋ยวจะมานำเสนออีกทีนึงยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ เพราะรู้สึกหิวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย